สวัสดีครับผมอาจารย์นุอุบลเซอร์วิสหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดนะครับวันนี้ผมก็อยู่กับตัว Ford Everest ปี สองพันยี่สิบสอง ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับกับ base rack ของ ARB นะครับต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับตัวนี้ base rack เนี่ยค่อนข้างนานมากนะครับ <laughs> ลูกค้าได้รถมาขับนานแล้วนะครับแต่ตัวนี้มันนำเข้าจากออสนะครับตัวนี้รอนะครับเกือบข้ามปีหกห้านะครับของมาแค่สองชุดนะครับเดี๋ยววันนี้ผมก็จะรีวิวให้ลูกค้านะครับที่กำลังมองหาตัว rack หลังคาของ Everest โมเดลปี สองพันยี่สิบสอง Next Gen เนี่ยนะครับของ ARB นะครับออกแบบมาตรงรุ่นเลยนะครับก็คือวิธีการติดตั้งเนี่ยเราจะถอดตัวคิ้ว rack ตัวเดิมออกนะครับแล้วก็ทุกอย่างนะครับเป็นชุดใหม่ประกอบเข้าไปไม่มีการเจาะรถนะครับแต่ว่ามีขยายรูน็อตเพิ่มอยู่สี่จุดนะครับเพราะว่าตำแหน่งน็อตที่เรายึดเข้าไปใหม่เนี่ยน็อตจะตัวโตกว่าที่ยึดไอตัวคิ้วนะครับโอเคครับ rack ตัวนี้ก็ขนาดนะครับเมตรแปดสิบสามคูณเมตรยี่สิบแปดนะครับความกว้างก็ทรงรถก็จะออกมาประมาณนี้นะครับตอนนี้นะครับก็จะมีหลายอย่างที่จะขึ้นแต่ว่าต้องทยอยขึ้นนะครับอย่าง base rack เนี่ยนะครับก็ มีมาแค่สองชุดนะครับผมได้ชุดหนึ่งแล้วก็แบ่งให้ dealer ด้วยกันอีกชุดหนึ่งแค่นั้นนะครับล็อตนี้นะครับก็ติดคันนี้นะครับเป็นคันแรกผมไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นคันแรกของประเทศไทยหรือเปล่านะครับแต่คันแรกของอุบลเซอร์วิสนะผมเชื่อว่าไม่คันที่หนึ่งก็คันที่สองนะครับสำหรับ Everest เพราะว่ามันมีอยู่แค่สองชุดนะครับผมคิดว่าผมคงเป็นคันแรกนะครับ ติดส่งท้ายปีพอดีนะครับก็คันนี้นะครับลูกค้ามี awning ของ ARB อยู่แล้วนะครับก็ใส่ยึดกับ dovetail ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับติดไฟ slimline light bar ของ ARB นะครับด้านหน้า ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูโดยรอบๆนะครับว่ามิติใส่แล้วเป็นยังไงนะครับตัว base rack เนี่ยมันจะมีอยู่สองขนาดนะครับความยาวเนี่ยนะครับจากหน้าถึงหลังเนี่ย เมตรแปดสิบสามอยู่แล้วนะครับความกว้างจะมีอยู่สองขนาดเมตรยี่สิบแปดกับเมตรยี่สิบห้านะครับตัวนี้ก็จะเป็นทรงกว้างนะครับก็คือด้วยรถคันนี้นะครับเป็นรถคันใหญ่อยู่แล้วก็จะแต่งให้เป็นมิติที่เป็นรถคันใหญ่เพิ่มมากขึ้นผมก็เลยเลือกขนาดเมตรยี่สิบแปดนะครับสำหรับความกว้าง พอเราใส่ตัว awning ลงไปใส่เต็นท์เข้าไปนะครับรถก็คันนี้ก็จะเป็นทรงใหญ่ นะครับผมโอเคครับผมปิดไฟก่อนนะครับ โอเคไฟตัวนี้ก็เกิดความผิดพลาดนิดนึงนะครับเพราะว่าตอนแรกว่าจะไม่ใส่นะครับพอขึ้นเสร็จถ้าจริงๆตัวไฟเนี่ยถ้าเราติดตั้งตอนเบ็ดเสร็จเลือกเลยนะครับว่าเราจะติดไฟเนี่ยประกอบอยู่ข้างล่างแล้วก็ยกขึ้นจะง่ายนะครับตัวนี้ก็คือเป็น ขั้นตอนที่ทำผิดขั้นตอนนะครับตัวนี้คือติดเพิ่มนะครับส่วนการติด ตัว rack เนี่ยนะครับใช้เวลาโดยประมาณคือประมาณ ห้าหก ชั่วโมงนะครับเพราะว่าติดค่อนข้างยากนะครับตัวนี้ ครับผมสำหรับตัว Everest โมเดลปี สองพันยี่สิบสอง นะครับคันแรกของปี หกห้า นะครับของปี ยี่สิบสอง กับ base rack ARB นะครับผมหากท่านลูกค้านะครับสนใจปี หกหก นะครับว่ากันใหม่อีกรอบนึงนะครับเพราะว่าของก็ติด back order อยู่นะครับถ้าเกิดว่าลูกค้านะครับต้องการสอบถามราคาติดตั้งผ้าเซ็ตเนี้ยนะครับก็จะตกอยู่ประมาณรวมไฟด้วยชุดจับโน่นนี่นั่นด้วยประมาณ ห้าหมื่น ครับแต่ถ้าเป็นตัวชุด base rack เฉพาะ base rack เฉยๆนะครับ ชุดขาจับแล้วก็ deflector เนี่ยจะอยู่ประมาณ สามหมื่น ต้นๆนะครับ ยังไม่รวมค่าบริการติดตั้งนะครับไฟตรงนี้ก็อยู่ประมาณ หมื่นสี่พัน นะครับรวมชุดสวิตช์ก็ประมาณ สี่ห้าหมื่น นะครับหากท่านลูกค้าสนใจนะครับโทรมาจองสินค้าก่อนนะครับโทรมาคุยได้ครับที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ หก สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง ห้า นะครับผมวันนี้ผมต้องลาไปแล้วครับผมสวัสดีปีใหม่ครับผมสวัสดีครับ